สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยในHollandพาเลาะพากินอีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป่องปายสู้ขู่สุคนเด้อจ้า วันนี้มีอะไรมารีวิวกันนิดหนึ่งนะคะ ขนมขบเคี้ยวที่โตโต้ชอบกินประจำนะคะ เขาเรียกลุมเปียลุมเปียหรือว่าป่อเปี้ยเล็กนะคะ กรอบๆนะคะ หรือภาษาตรงนี้เขาเรียกว่าซุมเปียค่ะ โตโต้โตโต้ชอบเรียกว่าลูกของไอ้ป่อเปี้ยนะคะ เป็นลูกเล็กๆกรอบๆอร่อยมากเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ ชมด้วยกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงด้านในนะคะ นี่ค่ะ รสชาติก็จะมีรสชาติธรรมดาค่ะ พวกฝรั่งก็จะชอบกินรสชาติจืดๆธรรมดาก็มี แต่ตัวตัวรสชาติที่เผ็ดหน่อยนึงค่ะ นี่นะคะ มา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 แซ่บมากินด้วยกันค่ะ อืมอาหารกลางวันค่ะ เค็มๆมันๆนิดๆค่ะ ป่อเปี้ยกรอบนะคะพี่น้องค่ะ อร่อยอยู่ค่ะ ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ ตกราวๆห้าสิบบาทอ่ะ ยูโรกว่าๆค่ะ ยูโรยูโรเจ็ดสิบห้าค่ะ ราวๆหกสิบบาทได้ราวๆนี้ค่ะ กรอบกรอบค่ะ มากินด้วยกันค่ะมาอืมแซ่บดีอยู่ค่ะ อ้ามด้วยกันเลยค่ะ ชิมคนละชิ้นเลยค่ะ ที่ห้างจีนห้างเอเชียมีขายค่ะ มีสามสี่รสชาติเลยนะคะ แบบกุ้งแบบทะเลแบบปลาหมึกประมาณนี้แหละค่ะ กลิ่นคล้ายๆกุ้งคล้ายๆปลาหมึกอยู่ค่ะ อืม อืมอืมอืม สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะมา รีวิวขนมขบเคี้ยวนิดเดียวค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า